สลายเซลลูไลท์ต้นขาง่ายใน 3 ท่าไปดูกันเลย สวัสดีครับ มาพบกับมะตอยอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะผมจะมาสอนทุกคนออกกำลังกายกัน การออกกำลังกายง่ายๆสไตล์มะตอยนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นการเป็นออกกำลังกายแบบ body weight training ซึ่งการออกกำลังกายแบบ body weight training เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่ก็คือกล้ามเนื้อมันจะฉีกขาดเล็กน้อยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ได้กระชับแล้วก็สวยงามขึ้น และนอกจากนั้นเนี่ย burn ไวมากๆเลยทำตามได้ทุกช่วงวัยเลยจะเป็นยังไงนั้น ติดตามกันเลยครับ เย้
มาเริ่มที่ท่าแรกนะครับ ท่านี้ side to side ท่านี้นะครับจะเป็นการยืดวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ เป็นท่าที่กระชับต้นขาไปด้วยในตัว เรียกได้ว่ากระชับมากๆเลย ยืดให้ร่างกายอบอุ่น 40 วินาทีนะครับ เราจะนับเป็น 1 เซต เราจะได้ทั้งหมด 3 เซตครับผม ท่านี้เนี่ยใครที่ย่อได้ต่ำเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ แต่เอาเท่าที่เราไหวนะ ใครที่ย่อได้ไม่เยอะก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะย่อลงได้เยอะเอง ท่านี้เนี่ยจะคล้ายๆกับสควอตนะ แต่ว่าทำทีละข้างนะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นขาแต่ละข้างไปด้วย
หลังจบใน1ท่านะครับ เราจะพักระหว่างเซต 10 วินาทีนะครับทุกคน
ท่าที่2นะครับ High knee side ท่านี้นะครับ เราจะค่อยๆยกต้นขานะครับ ยกเปิดวาง ยกเปิดวางนะครับผม ค่อยๆทำนะครับ จัดไป 40 วินาทีนะครับ ทำทีละข้างนะครับ สลับซ้ายขวากัน 40 วินาทีนับเป็น 1 เซตนะครับ เล่นข้างละ 3 เซตนะครับทุกคน ท่านี้เนี่ยถ้าเมื่อยแสดงว่าเรามาถูกทางและเราเล่นถูกท่า แต่ถ้าไม่เมื่อยเนี่ยแนะนำว่าให้ยกค้างนานขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ทำไปช้าๆนะครับ ไม่ต้องเร่งนะครับ ช้าๆทีละสเต็ป
หลังจบใน1ท่านะครับ เราจะพักระหว่างเซต 10 วินาทีนะครับทุกคน
มาที่ท่าที่3นะครับ Skater ท่านี้จะง่ายหน่อยนะครับ ก้มแตะปลายเท้าสลับซ้ายขวาโดยใช้ balance หรือว่าการทรงตัวเข้ามาช่วยนะครับ ใช้ต้นขาสะโพกก้นนะครับผม และถ้าใครที่อยากให้ได้หน้าท้องด้วยเนี่ยต้องเกร็งหน้าท้องตอนก้มแตะด้วยนะครับ มองต่ำไว้นะครับ แล้วย่อไปด้านหลังสลับต่อเนื่อง 40 วินาที นับเป็น 1 เซตอีกเช่นเคย เราจะทำทั้งหมด 3 เซตครับผม
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 3 ท่าที่ผมสอนไปในวันนี้อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ที่บ้านเลยนะครับ 3 ท่านับเป็น 1 เซตเราจะได้ทั้งหมด 3 เซตด้วยกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับตามผมได้ที่หน้าเพจ Dmon เลยนะครับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเย้บ๊ายบาย